สวัสดีครับผมดรชูชาติคำมา นายอำเภอเกาะคา ในฐานะผู้นำองค์กรในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจน ทุกช่วงวัยตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอเกาะคา อำเภอเกาะคาได้รับนโยบายสู่การปฏิบัติโดยกำหนดเป็นวาระของอำเภอเพื่อมาดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางเกาะคาบอกลาความจน ในขั้นตอนการดำเนินงานอำเภอเกาะคาได้ประชุมรับมอบนโยบายรวมทั้งวางแผนการขับเคลื่อนขจัดความยากจนและดำเนินการตามแนวทางของสจพ.โดยมีกลไกในการทำงานในระดับต่างๆร่วมกันขับเคลื่อนงาน อำเภอเกาะคามอบหมายให้ทีมพัฒนาชุมชนอำเภอดำเนินการตรวจสอบข้อมูลในระบบ ที พี แมป ชี้เป้าหมายกระจายความรับผิดชอบซึ่งอำเภอได้ดำเนินการเข้าไปแก้ไขปัญหาโดยสำรวจลงไปในถึงหมู่บ้านครัวเรือนโดยสอบถามปัญหาความต้องการโดยได้ดำเนินการในเรื่องของหนึ่งมิติด้านสุขภาพได้ประสานความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลสุขภาพตำบลสองมิติความเป็นอยู่ได้ประสานทุกภาคส่วนในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือสามมิติด้านรายได้ ได้มอบหมายให้พี่น้องประชาชนได้ดำเนินการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้สี่มิติด้านการเข้าถึงหน่วยบริการภาครัฐได้ประสานการช่วยเหลือให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลครัวเรือนเป้าหมายจนสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุด
สวัสดีค่ะ ทองเพียรศรีนุชพัฒนาการอำเภอเกาะคานะคะ วันนี้เรามาพบปะให้ความแนะนำชี้ทางออกบอกทางแก้ไขให้ครัวเรือนสามารถพัฒนาตนเองได้ อยู่รอดปลอดภัยอย่างพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมพี่เลี้ยง ตำบลนาแสงและครัวเรือนนายประภัยพงษ์ทิยาเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในด้านมิติที่อยู่อาศัยโดยการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทางทีมปฏิบัติการตำบลกับทีมพี่เลี้ยงมาเยี่ยมเยียนเพื่อวางแผนครัวเรือนโดยใจหลักการสี่ทอ
ในท้ายที่สุดนี้กับผมในฐานะนายอำเภอเกาะคาต้องขอกราบขอบพระคุณทีมงานพัฒนาชุมชนในฐานะฝ่ายเลขา รวมทั้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนการทำงานในการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกช่วงวัยตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้นโยบายของรัฐบาลบรรลุเป้าหมายบรรลุวัตถุประสงค์อย่างยั่งยืนและเป็นรูปธรรม ขอกราบขอบพระคุณครับ